เช้านี้มาเก็บผักไปทำผักปั่นกินกันค่ะ เดี๋ยวนั้นก็จะตัดสวิตชาร์ดไปนะคะ สวิตชาร์ดใบนี้ เอาไปสัก สองสามใบค่ะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ สวิตชาร์ดเนี่ยสีแดงนั้นชอบมากเลยอะค่ะ ก้านเขาจะเป็นสีแดงอย่างนี้เลย แล้วก็เรามีผักชีฝรั่งด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอาผักชีฝรั่งไป สักสองใบ และนี่คือ ผักเคล เดี๋ยวเอาผักเคลไปด้วย มันจะไม่ค่อยสวยหน่อย เพราะว่าตรงนี้ไม่มีมุ้งกันแมลงนะคะ มีผักอะไรอีกนะ เดี๋ยวเอาผักเคลไปเพิ่มดีกว่าค่ะ ได้มาแล้วผักเคล อันนี้เคลเลสนาโต้ค่ะ อืม ตรงนี้มี มี อืม ตรงนี้จะเป็นจิงจูฉ่ายนะคะ เดี๋ยวตัดจิงจูฉ่ายไปด้วย แล้วก็หญ้าหวานค่ะ อันนี้คือหญ้าหวานนะคะ เราจะเด็ดไปเลย นี่ค่ะหญ้าหวาน เอาไว้ปรับความหวานให้สมูทตี้ของเราค่ะ แล้วก็อันนี้มีขึ้นช่ายด้วยนะคะ นันชอบทานมากเลยขึ้นช่ายนะคะ ค่ะ หลังจากที่ไปเก็บผักสดๆมาแล้วนะคะ ก็ไม่อยากทำอะไรให้มันยุ่งยากมากนะ ไม่ต้องหั่นเลย ใช้แบบว่าฉีกแบบนี้ใส่ลงไปเลยนะคะ ทั้งหมดเลย อุ้ย ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ไปหาวัตถุดิบ จากในช่องฟรีซมานะคะ ก็คือมะม่วงแช่แข็งนั่นเอง อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น น้ำมะม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แช่แข็งออกมาละลายนะคะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ ถึงจะมีหญ้าหวานแล้วแต่ว่าขอความชัวร์นิดนึง ใส่น้ำหวานน้ำมะพร้าวลงไปอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเอาไปปั่นก่อนนะ เดี๋ยวมา มาแล้วค่ะ เดี๋ยวลองมาชิมดูกันนะคะ อืม ก็ทานง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีกลิ่นเขียวมากนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีน้ำมะม่วงลงไปแล้วนะคะ ก็อร่อยชื่นใจค่ะ ยามเช้าแบบนี้หลังจากออกกำลังกายแล้วดื่มผักปั่นกันค่ะ